ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ กับเดอะเอ๊ะไม่ใช่ วันนี้ก็สวัสดีครับผมก็โจโจ้ XD เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม LIMBO ก็ต้องห่างหายจากเกม The Bearded Cat บ้างนะครับ อันนี้ติดเกินไปละ <laughs> เอิม คือก็ติดจริงนั่นแหละ ก็เล่นอยู่ทุกวัน โอเค มาหาเกมอะไรอื่นเล่นบ้างนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเกมในมือถือ ซึ่งเป็นเกมเสียตังค์ตอนนั้นมันลดราคาผมซื้อไว้ไม่ได้เล่น ซื้อไว้ทำไมก็ไม่รู้ตอนนั้นคือพอมันนึกขึ้นได้เออ ซื้อไว้นี่หว่ามาเล่นดีกว่า โอเค นี่ใครวะเนี่ยอันตัวกูอะอืมตัวกูนั่นนะ <laughs> โอเคลุกขึ้นมาดิหนุ่ม เล่นไงวะ ไอ้เป็นมันเล่นไง นี่ เอ่อค้าง ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่นี่อ๋อ โอเคโอเค เล่นอย่างงี้แต่จะขยับไปได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออมาได้แล้วขยับได้แล้วนี่ซ้ายขวา โอเคไปลุยกันดีกว่า อืมอืม อืม เล่นไงแล้วนะจำไม่ได้แล้วผมเล่นเล่นไปพักไปเอ่อ ช่วงหนึ่งนะแล้วก็เลิกเล่นเพราะจำไม่ได้เลย ปึ๊บ ตรงนี้ก็กระโดดจำได้ ตรงนี้ก็กระโดด นี่อะไร ไม่ใช่นี่ต้องลากมา ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ อืมยังยังยังสมองยังจำได้อยู่อืมในอันนี้ต้อง ค่อยๆปีนลงไปค่อยๆปีนลงไป โอเคปึ๊บเอ้ยชิบหายลูก นี่เกิดไหนวะนี่เกิดไหน โอเคโอเคโอเคยังยังอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เอ้ยไม่น่ารีบเลยเดี๋ยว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 ไอ้หนุ่มเออ โอเคอันนี้ speedrun speedrun ปึ๊บอืม ปึ๊บอืมอืม ไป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 อืออืออือ อืมทำไงอย่ากระโดดอย่ากระโดดทำไงอย่ากระโดดอือ เออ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 จุ๊บ เออ ปึ๊บ เออนั่นแหละ อืมอืม แม่งตาสีขาวตัวสีดำปีเลย ปึ๊บ ปึ๊บอืม เฮ้ย เกมเขาเราทำออกมาได้ดีนะเนี่ย ว่าแต่ผมไม่เล่นถึง chapter ไหนนะ อ๋อประมาณตรงนี้ นี่ถึงตรงนี้ คุยมีหลาย chapter เหมือนกันนะเนี่ยโอเคลุยต่อ อืมมันช่างกว้างใหญ่ซะเหลือเกิน โอเคแอปอัพได้นี่ ถ้าไม่ได้ยินเสียงเกมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะผมอยากแบบ ถ้าเกิดเสียงเกมดังไปมันก็จะไม่ได้ยินเสียงผม ถ้าเกิดเสียเสียงผมดังไปก็ไม่ได้ยินเสียงเกม เออก็ต้อง เออนั่นสักหน่อย โอเค ถึงฝั่งละ ถึงยัง โอเค ถึงแล้ว มา ดูดิ นี่ทำไง อ๋อ เออ ใช่ ลากเลย มานี่ เออ อึบ อึบ จะไปเจี๊ยบ เออ นั่นแหละ ความจำยังดีอยู่ มันยังดีอยู่ อึบ เออ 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 ตายตรงนี้ไป ตายตรงนี้ไป ฮึบ เออ เจาะได้อยู่ ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ ไป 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 ฮึบ เฮ้ย เอ้ย เออ สวย โอเค ไปลุยกันต่อหวังว่าจะยังไม่มีแมงมุมปีศาจอะไรมาไล่ตามผมใช่ไหม อืม มั้งนะ ไปลุยลุยลุยเอ้ย อืม จำได้ จำได้ ไอ้รูปทรงแบบนี้ ฮึบ เออ จำได้แต่ก็ยังโดนอยู่ดี วะเอ้ย เอ้ย อันนี้ผ่านไงวะ ผ่านไม่ได้ อ๋อ เออ ใช่ ลากมาแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เออ เนี่ยแหละ <laughs> ฟื้นความจำสักหน่อย โอเค ไปเรื่องกันต่อ ฮึบ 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 ฮะ เดี๋ยว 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 เล่นไงวะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ตอนนี้ผ่านไง เอ่อ อืม ตรงนี้ผ่านไงนะ อืม จึ๊บ ฮึบ ฮึบ ไม่ได้ อืม ต้องผ่านตรงนี้เท่านั้น ฮึบ อืม ฮึบ ไม่ได้อะ ทำไงวะ เดี๋ยว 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 ไอ้ตรงนี้ผ่านไง ถ้าผ่านไม่ได้จริงๆ ผมจะต้องขอข้ามนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้จริงๆมันผ่านไงวะ เอ้ย เชี่ยเกือบ อ๋อ เออ ใช่ รู้ละ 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 ตรงเป๊ะ ฮึบ ไม่ใช่ดิ ยังไม่ตรง ยังไม่ตรง ต้องหันมาตรงนี้เลย นี่ ปึ๊บ โอเค ฮึบ นี่แหละ สวย ฮึบ เออ ไปลุย อืม ตรงนี้มีอะไรนะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ผม speedrun มันมันคือแบบยังเคยเล่นอยู่นะเป็นความจำยังอยู่ความยังดีอยู่ปึ๊บ เออตรงนี้ยังอยู่เฮ้ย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  อ่า ยังไงนะ เดี๋ยว ไปใช่ไหมไปอย่างนี้ ปึ๊บ โอเคแล้วก็ไปปึ๊บรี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 บเออโอเคแล้วก็ไป ยังไม่เจอแมงมุมยังไม่เจออะไรแปลกผิดปกติไป แต่ช่วย แต่ไอ้แมงมุมเนี่ยแหละครับตัวปัญหา แม่งเถื่อนชิบหาย โอเคตัวนี้เถอะไม่น่าไม่ได้ ตรงนี้มีขอนไม้ซึ่งไม่ทำอะไร เอ้ยลงลงน้ำไม่ได้ เด็กในมันลงน้ำไม่เป็น ฮึบ ใช่ลงน้ำไม่เป็นเออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นไงก่อนอ๋อ รู้ละ มานี่ มานี่ ชินี่ เออมานี่ มานี่ อืมมานี่มานี่มานี่ รู้รู้ละรู้ละรู้ละ นี่ปึ๊บ ปึ๊บ ใช่ตรงนี้เลยปึ๊บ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  ปึ๊บ ไม่ถึง ปึ๊บ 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 เออถึง ปึ๊บ ปึ๊บอืมถึงแล้วถึงแล้ว ปึ๊บ โอ้ยเนาะ เดี๋ยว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  คอยบ่จำบ่ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเออสวยปึ๊บ เออสวย ปึ๊บ เออนั่นแหละ ปึ๊บ เออ ปึ๊บ เออเนี่ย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  ไอเออแล้วก็ลงที่เดิม ปึ๊บ ปึ๊บอืมอืม อืมไป เราด้านขอนไม้นี่เออ เออ อันนี้ต้นน่าจะถึง เออผมผมผ่านแล้วผมผ่านแล้วโอเคผมผ่านแล้วเออผมผมผ่านแล้วผมผ่านแล้วเฮ้ยเยี่ยมแมว มันจะไปรถรถอ้าวเฮีย ขอนไม้อยู่นี่แล้วไปไปไปขอนไม้อยู่นี่แล้ว อืม อืมดันปีกดันปีกยังยังยังไม่ได้ เออขึ้นไม้ แล้วก็วิ่งวิ่งปึ๊บสวยผ่านแล้ว เมื่อกี้ผมเจอสปอยข้างหน้าจะมีแมงมุมแน่นอน ชัดเจน ฮันแน่ เห็นหน้ากับดักเปล่า ไม่ใช่ครับ สันตีดื้อเฮ้ยเฮ้ยประคำใจเย็นประคำค่อยๆพูดค่อยๆจากันได้นะเฮ้ย อืม เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องหาวิธีเอาไอ้นั่นลงมาให้ได้ อ๋อไม่ รู้ละ มานี่มึงอะ มันจะไปนั่น ลงมายังเออลงมาแล้ว เสร็จกูแน่ เสร็จกูแน่ <laughs> ไปเลยไปเลย เสร็จกูแน่มานี่มานี่ มาเลยมาเลย ถามมาเลยมานี่มานี่เฮ้ยมาดิ มาดิ ไอ้ชินี่ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไปยังก็ให้แตกไปดิไอ้น้อง ต้องสามรอบใช่ไหม เออ สวย อุ้ยเชี่ยมา เฮ้ยรอบหรือไปรอบสุดท้ายมันเร็วชี้ลืมลืมลืมโทษโทษขอโทษนะที่ประมาท อืม โอเคลุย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  กูยังไม่ยอมแพ้มึงหรอกไอ้แมงมุมนั่ง มา เชี่ยไปดิไปยังเขาให้แต่ เออจิบหาย เกือบเกือบเกือบไม่ได้จะโดนแมงมุมหรอกครับ เออจะโดนอันนั้นแทนนี่แหละโดนกับดักนี่แหละ อ้าวเชี่ยไม่โดน มามาเลยมึง ไปเยี่ยงเขาให้ อืม อืม แตกหมดเกลี้ยง จบ เลิกคุย ไม่มึงบอกว่ากูโดนตัดขาหมดแล้วไม่คุยมึงแล้วเออเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเกือบ อืมผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้เล่นนานว่าตรงนี้มีอะไรบ้างปึ๊บปึ๊บ อืม ไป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 เขาทำภาพออกมาได้สวยดีนะครับ แอนิเมชันอะไรดี แต่สีดำไปหน่อยเชี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย เว้ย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 เฮ้ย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 ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็นค่อยค่อยพูดค่อยค่อยจ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ห้ำคู่เว้ย เออเดี๋ยวเออทำกูเป็นมัมมี่เลยเออ เออสันเตง <laughs> ก็คือผมเผลอพูดคำหยาบไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เออทำกูเป็นมัมมี่เลยเชี่ยนเออดิ้นเออเออดิ้นดิ้นดิ้นเข้าไปดิ้นเข้าไปเออจะขาแล้วเออ <laughs> มัมมี่มัมมี่ดีอะไรมัมมี่อือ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 ช่วงนี้นั่นแหละครับที่จะเล่นยากอืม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 จุดนี้ฮึบเอ้าเชี่ยเรียบเลยโอเคเราเคลียร์กันมาพอแล้วนะครับขอขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอ้ยติดตรงนี้แน่นอน